สวัสดียามเย็นนะครับ หลังเลิกงาน มาชมผลงาน ที่สวนนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับ หลังเลิกงาน มาชมผลงาน ที่สวนนะครับ แถวนี้นะครับเห็นไหมครับตะไคร้ ตะไคร้ ขาว นะครับ ยาวไปเลย ยันสุด โค้งเลยนะครับ แล้วก็ มะเขือนะครับที่เก็บกินอยู่ทุกวันนะครับ ลงทุนไป สองร้อย บาทนะครับ ได้มา ยี่สิบ ต้น ยี่สิบสอง ต้น ณ ปัจจุบันนี้เก็บมา ห้า เดือนแล้วครับ โห ถ้าคิดเป็นเงินไปซื้อเขานี่ น่าจะอยู่ประมาณเป็นพันแล้วครับ อันนี้เก็บแจกอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้เป็นตัวเงินเลย นี่คลองไส้ไก่ด้านหลังนะครับ ตะไคร้เยอะครับผมนี่ตะไคร้ตะไคร้ ปลูกกันดินพังนะครับ โตง่ายดีแล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับนี่กำลังงามเลย แล้วก็สวยด้วย